สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนเทคนิคการลบเลขเร็วนะคะซึ่งคิดในใจก็สามารถหาคำตอบได้เลยเนาะซึ่งเลขที่เราจะมาสอนลบในที่นี้นะคะก็คือจะเป็น100ลบอะไร 1,000 ลบอะไร500ลบอะไรอ่ะคุณไม่เอ่ยอ่ะการลบของเลขพวกนี้นะคะเราจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้แบงค์ร้อยแล้วเราไปซื้อของนะคะเราจะได้รู้ว่าเขาทอนตังมาให้เราถูกหรือเปล่าหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วลูกค้าให้เงินมาแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะคิดทอนตังได้อย่างถูกต้องนะคะส่วนแบงค์50กับแบงค์20อันนี้จะไม่ขอพูดถึงเนาะเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างน้อยเราสามารถคิดกันได้อยู่แล้วนะคะมาดูเทคนิคกันนะคะ ถ้าอย่างสมมติว่า100แล้วเราซื้อของมา56บาทสมมตินะถ้าเราคิดปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขใช่ไหมเราก็ต้อง ตั้งลบอย่างนี้ใช่ไหมคะเอา100ลบ56 0ลบ6ไม่ได้ยืม0มา1ยืมไม่ได้ยืมมา1อันนี้ก็เหลือ9อันนี้ก็เป็น10 10ลบ6เหลือ4อันนี้ก็เอา9มาลบ5ก็เหลือ4อันนี้ถูกยืมไปก็ไม่เหลือเราก็จะได้คำตอบ44ใช่ไหมคะซึ่งการลบแบบนี้ถ้าเราไม่มีเศษกระดาษ เราก็ลบไม่ได้แล้วก็ทำให้เราการลบเนี่ยช้าด้วยถูกไหมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะลองมาดูวิธีการลบในใจกันนะคะ ว่าทำอย่างไรเนาะ เอาเหมือนเดิมเอา100สมมติว่า100ลบ56เราจะคิดเลขในใจนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรานำตัวที่ถูกลบเนี่ยปัดเป็นจำนวนเต็มนะคะก็อย่าง56เนี่ยปัดเป็นจำนวนเต็มเลยจำนวนเต็มก็คือ60นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยให้เอา100มาลบกับเลขที่ปัดนะคะก็100ลบ60ได้เท่าไหร่คะเชื่อว่านี้ทุกคนลบได้อยู่แล้วเนาะก็จะเท่ากับ40ถูกไหม หลังจากนั้นเนี่ยเอาเศษนะคะ เศษมันก็คือ6เนี่ยเห็นไหมคะเศษ6เนี่ย6ทำอะไรกับเลขอะไรถึงจะได้10คะ6บวกอะไรถึงจะได้10ก็6บวก4ถูกไหมคะได้10เราก็นำ4เนี่ยมาบวกเพิ่มกับ40กับคำตอบเมื่อกี้เนาะ จาก40ก็กลายเป็น44นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะยังงงๆเนาะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันในหลายข้อเนาะลองเอา100ลบเอาเลขน้อยมั่ง100ลบ21นะกัน100ลบ21ใช่ไหมคะเหมือนเดิมเลยปัด21ให้เป็นจำนวนเต็มนะคะปัดไปเลยก็จาก21ก็กลายเป็น30100ลบ30เหลือเท่าไหร่คะก็เหลือ70ถูกไหมจากนั้นมาดู1มาดูเศษ1ข้างหลังตรงนี้1บวกอะไรถึงจะได้10 1บวก9ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบจาก70ก็กลายเป็น79นั่นเองนะคะ ลองดูเลข3หลักกันบ้าง ตรง100เข้าใจเนาะมาดู เลข 1,000 กันบ้างสมมติเป็นแบงค์พันไปซื้อของนะคะสมมติว่าซื้อของสัก37 บาท37 บาทต้องทอนเท่าไหร่นะคะอย่างแรกเลยก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือน100อะค่ะก็คือปัด37ให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มเนาะ37ปัดขึ้นเป็นเท่าไหร่คะก็เป็น40เนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา 1,000 เนี่ยมาลบออก40 1,000 ลบออก40คิดได้ไหมคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เหลือ960ถูกไหมคะเหลือ960เนาะ หลังจากนั้น7ทำไงต่อคะมาดูที่ตัวท้ายนะคะมาดูที่ตัวท้าย7ทำอะไร บวกอะไรถึงจะได้10ก็คือบวก3ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ก็กลายเป็น963นั่นเองนะคะกลายเป็น963นั่นเอง ลองมาดู 1,000 ลบสมมติว่าซื้อเลขหลักร้อยซื้อราคาหลักร้อยมั่งสมมติซื้อราคาใน สัก571แล้วกันสมมติซื้อของ571รับมา 1,000 ต้องทอนตังลูกค้าเท่าไหร่คิดในใจเหมือนเดิมนะคะอันนี้เห็นไหมเป็น571เราปัดขึ้นเลยนะคะปัดขึ้นจาก500กว่าเนี่ยก็ปัดขึ้นเป็น600เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เอา 1,000 เนี่ยมาลบ600คำตอบก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 1,000 ลบ600ก็ได้เป็น400ถูกไหมได้เป็น400จากนั้นนะคะให้เรามาดู ตัวท้ายดูตัวท้ายถ้าใครสามารถคิดได้ว่า71บวกอะไรถึงจะได้100ก็คิดแล้วก็เอามาใส่คำตอบได้เลยเนาะแต่ถ้าใครคิดไม่ได้นะคะตรงนี้ให้ทำอีก step หนึ่งก็ปัด71เนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มก่อน71ปัดเป็นจำนวนเต็มก็คือ80ถูกไหม ปัดเป็น80ใช่ไหมคะจากนั้น80บวกอะไรถึงจะได้100ก็คือบวก20ถูกไหมคะบวก20ตรงนี้จาก400ก็กลายเป็น420ละ ตรงนี้เราก็มาดู1นะคะ1นะคะบวกอะไรถึงจะได้10ก็คือบวก9ใช่ไหมคะบวก9ก็กลายเป็นเมื่อกี้เป็น400แล้วใช่ไหมคะก็บวก20แล้วก็บวก9คำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็น429นั่นเองเนาะจะเห็นว่าเราจะค่อยๆทำไปทีละ step step ใช่ไหมแต่ถ้าใครสามารถคิดได้เลยว่า71บวกอะไรถึงจะได้100ก็คือบวก29นั่นเองเนาะมันก็จะได้100เพื่อนๆก็สามารถคิดไปได้เลยทีเดียวนะคะก็คือบวก29เนาะแต่ถ้าใครคิดไม่ได้เนี่ยทำ step อย่างที่บอกนะคะ นี้พอเข้าใจนะในหลัก 1,000 เนาะลองไปฝึกกันดูนะคะต่อมานะคะมาดูในส่วนของแบงค์500บ้าง สมมติแบงค์500นะคะซื้อของสัก เท่าไหร่ดีเอ่ยสัก18 บาทแล้วกันสมมติซื้อของสัก18 บาทจะต้อง ทอนเท่าไหร่แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ18ปัดขึ้น ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ20 20 500ลบ20เหลือเท่าไหร่คะก็เหลือ 400เหลือ480ถูกไหมเหลือ480แล้วก็8เนี่ยทำบวกอะไรถึงจะได้10 8บวก2ถูกไหมคะ8บวก2ถึงจะได้10คำตอบข้อนี้ก็เป็น482นั่นเองเนาะ482ลองดูเลขสัก500ดูเลขสัก3หลักมั่งเอาเป็น500ลบ236ละกัน500ลบ236จะได้คำตอบเท่าไหร่เหมือนเดิมนะคะทำ236ให้เป็นจำนวนเต็มเลยก็กลายเป็น300ถูกไหมคะ500ลบ300เหลือ200ถูกไหมเหลือ200คราวนี้เหลือ36ละ ถ้าเพื่อนๆสามารถคิดได้ว่า36เนี่ยบวกอะไรได้100ก็คิดไปเลยแต่ถ้าคิดไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะคะเรามาดูก่อน36ปัดเป็นจำนวนเต็มก็คือเป็น40ถูกไหม4040บวกอะไรได้100ก็คือบวก60เนาะก็เป็น260 260แล้ว6ล่ะคะบวกอะไรถึงจะได้10ก็เป็น264ถูกไหมคะ6บวก4ถึงจะได้10ใช่ไหมก็เป็น264ประมาณนี้นะคะ ลองดูตัวเลขอีกสักข้อหนึ่งสมมุติว่าซื้อของ500ซื้อของ459แล้วกันซื้อของ459แบบนี้ทำอย่างไรนะคะถ้าเราปัดเป็นก็ปัดเป็น500นี่มันก็คิดไม่ได้ถูกไหมถ้าเจอ459เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้ตัว4ละนะคะเพราะว่ามันจะครบ500อยู่แล้วนี่ให้เรามาโฟกัสไอ้ตัวที่59แทนเนาะ มาดูโฟกัสที่59แทนนะคะมาดูนะคะ59เนี่ยบวกอะไรนะคะถึงจะได้100เนาะก็50ใช่ไหมคะ59ปัดขึ้นก็กลายเป็น60เนาะ100ลบ60ก็เหลือ40ถูกไหมคะเหลือ40คราวนี้9เนี่ยบวกอะไรถึงจะได้10 9ก็บวก1ใช่ไหมก็กลายเป็น41นั่นเองนะคะ มาดูทริคกันนะคะทริคเล็กๆน้อยๆเนาะจะเห็นว่าวิธีที่สอนไปเนี่ยมันจะเป็นการปัดขึ้นปัดขึ้นนะคะแล้วก็หาคำตอบเนาะอย่างเช่น100ลบ57เนี่ยเราจะเห็นว่า100ลบ57เวลาคิดเนี่ยก็ให้เราเอา57เนี่ยคิดไว้เลยว่า57พอปัดขึ้นปุ๊บก็เป็น60ใช่ไหม60ก็100ลบกับ60ก็เป็น40 40เท่าไหร่คะ43แบบนี้มันก็จะคิดได้นะคะก็คือให้นึกถึงเลขที่มันถัดไปค่ะถัดไปเรื่อยๆเนาะให้เอา100เนี่ยมาลบกับเลขที่ถัดไปนะคะแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยก็คือเป็นเศษเอามาบวกกับ10ก็จะได้คำตอบนะคะประมาณนี้จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องของการลบเลขเร็วนะคะคิดในใจก็ได้เนาะสำหรับ100 1000แล้วก็500นะคะลองไปฝึกคิดกันดูนะคะพอคิดบ่อยๆจนชำนาญเนี่ยเราจะเก่งแล้วก็คล่องเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย